สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยแกงส้ม บ้านพี่อ้อย สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยแกงส้มนะคะ ที่บ้านนะคะ แม่พี่อ้อยเขาเรียกว่าหลดบัวเนาะ แต่ถ้าทั่วๆไปเขาน่าจะเรียกไหลบัวนะคะ แต่ที่บ้านพี่อ้อยเรียกหลดบัว ก็พี่อ้อยจะใส่ดอกขจรด้วยนะคะ อันนี้ <laughs> พี่อ้อยทานคนเดียวเนาะ ลูกทานไม่เป็นนะคะ ดอกขจรเยอะมาก วันนั้นไปตลาดเนาะ เจอดีใจมากๆเลยซื้อมา พี่อ้อยใส่เป็นปลาทูนะคะ แต่ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยโขลกน้ำแกงไปแล้วนะคะ ปลาทูเจ ทานแกงส้ม เขาบอกว่าไล่หวัด แต่ยังไม่ทันจะทานเลย จะเป็นหวัดละ หวัดแดดนะคะ อากาศร้อนมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยตักใส่ชามเนาะ เครื่องปรุงก็ทั่วๆไปนะคะ คือแกงส้มเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่ของพี่อ้อยใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตำเองเนาะ พี่อ้อยตำไม่ถนัดนะคะ เพราะว่ามือพี่อ้อยไม่ดีเนาะ ก็เลยไม่ได้ตำเครื่องแกงเอง เดี๋ยวพี่อ้อยตักใส่ชาม แล้วก็ต่อท้ายคลิปให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มหลดบัวหรือไหลบัวเนาะ ใส่ดอกขจรแล้วก็ปลาทูเจนะคะ ปลาทูที่พี่อ้อยเคยทำคลิปฉู่ฉี่นะคะ พี่อ้อยต้องตั้งกล้องสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้องตัวเนี้ยเขาไม่ปรับหมุนหน้าจอให้เนาะ เวลาพี่อ้อยไปปรับตอนพี่อ้อยจะโหลดคลิปอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะเป็นลักษณะที่หน้าใกล้มากเลยนะคะ พอปรับแล้ว พี่อ้อยเลยต้องตั้งให้สูงนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะแกงส้มนะคะพี่อ้อยจะทาน เผ็ด เปรี้ยวเค็มหวานสี่รสนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ